ฝั่งนี้ด้วยนะครับห้ามเบี้ยวนะฮะ เขาดาวกับผมนะฮะ ไหนๆเราก็อยู่ด้วยกันแล้ว
ตอนนี้เหลือ30วิแล้วครับ
เราจะอยู่ด้วยกันจนกระทั่งข้ามปีดังนั้นร่วมเขาดาวด้วยกันนะครับ
ตอนนี้สังเกตบนท้องฟ้านะคะสวยมาก ได้แล้ว อ่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ 10 9 8 7 6 5 4 1 0สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่กับพี่น้องชาวไทยทุกท่านครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ
สวยงามมากนะครับวันนี้ครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องชาวไทยนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่มาเยี่ยมชมในงานมหกรรมไม้ดอก